สวัสดีครับ มาพบกับช่องกับข้าว พาแซ่บเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้ผมก็จะมาคั่วไข่เด้อครับพี่น้อง คั่วไข่ก็จะมี ต้นหอม หั่นไว้เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็มีตะไคร้ แล้วก็มีหัวหอมแดงด้วยครับ หั่นไว้เรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็น พริก ซอยเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง คั่วไข่กะแค่สองฟองเลยครับพี่น้อง ทำกินแบบ บ้านๆเด้อครับ อันดับแรกเราก็ต้มน้ำเด้อครับพี่น้อง ทีนี้เราก็เอาตะไคร้ลงเด้อครับพี่น้อง ผักบ่ต้องใส่หลายเด้อครับ ถ้าใส่หลายมันบ่ค่อยแซ่บเด้อครับพี่น้อง เพราะเราต้องการกินไข่ หลายๆแข็งๆเด้อครับพี่น้อง ครับน้ำก็เดือดเป็นที่เรียบร้อยเด้อครับ ผมก็จะเอาไข่ลงอ่ะเด้อครับ เอาไข่ลงไปเด้อครับพี่น้อง ครับผมแล้วก็คนเด้อครับพี่น้อง ให้คนเด้อครับพี่น้อง คนให้มันเข้ากับน้ำเด้อครับพี่น้อง คนไปเรื่อยๆเด้อครับพี่น้อง ครับเทนี้ก็คนเสร็จเรียบร้อยก็จะเอาเครื่อง ลงด้วยครับพี่น้อง เครื่องลงด้วยครับเทลงไปโหลดครับ เป็นไงครับพี่น้องหอมบ่ครับคั่วไข่ พอเอาเครื่องลงแล้วเราก็คนเด้อครับพี่น้อง โอ้หอมครับ หอมอีหลี ครับตอนนี้เราก็จะปรุงเครื่องแล้วเด้อครับพี่น้อง เราเอาปลาแดก ใส่ลงไปเด้อครับ ใส่หลายก็แซ่บหลายเด้อครับพี่น้องปลาแดก จะได้นัวๆเด้อครับพี่น้องเราก็ใส่ผงชูรสช้อนหนึ่งเด้อครับ ใส่น้ำปลาลงไปครับพี่น้อง ใส่พอประมาณเด้อครับบ่ต้องใส่หลายย้านมันเค็ม คนให้มันเข้ากัน เป็นไงครับพี่น้องแขนแล้วพี่น้อง แค่สองลูกเด้อนี่แค่สองฟองเด้อครับ แขนน่ากินบ่ ให้น้ำมันเหลือน้อยๆก่อนค่อยปรุงเด้อครับพี่น้อง ถ้าเราใส่ผักหลายมันบ่เป็นตาแซ่บเด้อครับพี่น้อง เราใส่พอประมาณผัก ครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเด้อครับพี่น้อง คั่วไข่ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับพี่น้อง เป็นไงครับแขนอ่องตองบ่ครับเป็นตาแซ่บบ่ครับไข่สองฟอง ทำกินแบบพอเพียงเด้อครับพี่น้อง เป็นไงครับเป็นตาแซ่บบ่ ถ้าแซ่บก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด ซับสไครบ์ให้ผมในเด้อครับพี่น้อง ผมก็จะได้ลงคลิป ต่อๆไปด้วยครับ ขอบคุณครับ